ลูกชงลูกชงอยู่ตรงกลางครับอ่าผมก็จะเดินเช็คเดินเช็คอ่ารถไม่ล้นเอาเข้า แล้วก็สร้างจังหวะโดด อ่าครับ บล็อก ส่วนบล็อกคู่ก็เหมือนกันครับใช้อยู่หน้าซ้าย อ่าเราก็เดินเช็คเหมือนกันสมมุติว่าลูกชงเขาอยู่ตรงกลางเราเราก็เดินเข้ามา อ่าหาจังหวะยืนชิดอ่าแล้วก็ขึ้นมา ครับ อ่าสำหรับที่การบล็อกหลังครับโดยปกติ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นหน้าขวาครับเวลาเข้าเข้าไปบล็อกครับ เราก็เช็คดูตำแหน่งเราก็ดูลูกชงก่อนลูกชงอยู่จุดไหน อ่า พอลูกชงอยู่จุดไหนเราเดินเข้าไปเลยครับเรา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 เพิ่งหันหลังให้เพราะว่าบางทีมันจะมีลูกชงล้น เราจะได้มีเวลาทันที่จะบางทีก็เข็นข้ามไปก็ได้อะไรเงี้ยเราจะได้
ให้ตามองลูกก่อน
อ่าใช่ครับดูลูกดูลูกชงเป็นหลักครับดูลูกชงเป็นหลักแล้วเราก็เดินเช็คเลยเดินเดินปกติครับเดินปกติอ่า แล้วพอพอได้จังหวะบล็อกปุ๊บ เราก็ เราก็แบบว่าหาจังหวะหาจังหวะในการเข้าพิงหลังครับ อ่าเข้าพิงหลังเนี่ยเดิน
อ่ามีสามจุด
อ่าเดี๋ยวผมลงผมผมให้ดูก่อนครับ อ่าสมมุติว่าลูกชงอยู่ตรงกลางอ่าเราก็เดินเช็คไปก่อนอ่าลูกอยู่นะล้นหรือเปล่าไม่ล้นเหรอไม่ล้นเราก็หาจังหวะเข้า พิงเสร็จปุ๊บอ่าเราก็ย่อแล้วก็โดดขึ้นโดยการโดดเวลาโดดไปข้างบนนะครับ คอต้องแหงนขึ้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกตะกร้อมันจะโดนต้นคอแล้วบางทีมันอาจจะสลบได้ถ้าเกิดลูกแรงๆให้แหงนขึ้นเพราะว่าป้องกันไหล่ห่อนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดเราแหงนขึ้นเงี้ยหลังมันจะตรง โดยอัตโนมัติ ครับมีประมาณนี้ครับ เอาเราเดี๋ยวเราลองดูก็ได้เดี๋ยวแต่ให้หัวหน้าปุ้ย ทำทำให้ดูนะครับ อาโกโก ไอ้โกมันก็บล็อกมาก็เตะ
เอออ่านี่ต้นตำรับ ครับประมาณนั้นครับ ให้เราศึกษามองดูคู่ตัวเตะด้วยครับ โอเคครับ ง่ายๆครับฝึกให้เคยชินก่อนเพราะว่าเวลากระโดดขึ้นเราจะได้ไม่ได้ชนกันครับ โอเคครับ ก็ประมาณครับต่อต่อไปเราถ้าเกิดเราฝึกตรงนี้ชินแล้วเราก็เพิ่มการกระโดดขึ้นไปครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราตั้งท่ารับปกติครับ เก้าหนึ่ง เก้าสองนี่ครับสองเก้ามันค่อนข้างสั้นพอสมควรแล้วนะครับ ครับนักกีฬาสำหรับขาขวาก็เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สองนี่เราถึงหน้าเน็ตแล้วในการเก็บหยอดครับมัน มันไม่ต้องแบบวิ่งเข้าไปหลายๆก้าวนะครับผมว่าการวิ่งเข้าไปหลายก้าวผมคิดว่ามันจะทำให้เราสร้างจังหวะในการรับ ยากมากขึ้นนะครับ เดี๋ยว สองก้าวก็ถึงถึงหลุมแล้วครับหน้าเน็ต แล้วก็ลักษณะการเตะลูกของผมผมคิดว่า โดยส่วนตัวผมผมผมไม่ไม่ได้ตักลูกสูงอย่างขนาดนี้นะครับผมจะตักตักลูกที่มัน ใกล้จะติดพื้นนะครับแล้วเราก็กระโดดข้อเท้าเก่งข้อเท้างัดนิดเดียวปุ๊บแล้วเราก็พลิกตัวเตะได้แล้ว ขาขาซ้ายเรามีพื้นที่เตะแค่นี้ขาขวาเรา มีพื้นที่ในการเข้าเข้าทำแล้วมันมันก็จะง่ายแล้วนะครับ ในการเก็บหยอดครับผมคิดว่า มันมันง่ายดีครับสำหรับการเก็บหยอดสองก้าว
นะครับ
สอง สองก้าวปุ๊บเราก็พลิกพิงเลยครับ นี่เป็นแค่ฝึกการก้าวเข้าหาลูกก่อนนะครับแล้วอีกเพิ่มอีกเทคนิคหนึ่งที่ เราจะไม่ทันจริงๆนะครับ พอเพิ่มความยากมากขึ้นหรือ เราจะไม่ทัน หนึ่งสองเราได้แค่นี้ใช่ไหมครับเราสุดแล้ว ต่อไปเราเราเพิ่มความยากขึ้นไปอีกหนึ่งสอง หลังเท้าผม ไปเราก็จะเอื้อม เอาลูกที่ไกลได้มากยิ่งขึ้นครับในการในการรับลูกหยอดครับ ดูนะครับหนึ่งสอง อันนี้มันจะลูดไป มันจะทำให้เรา เอื้อมรับลูกที่ไกลตัวได้มากกว่าเดิมครับก็ เป็นแนวทางในการฝึกลองดูครับผมก็มีแค่นี้ครับ
โอเคครับ